กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับวันนี้เรายังคงนั่งอยู่กับนายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับท่านนายอำเภอวีรัตน์นะครับผมอ่ะเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของชีวิตการทำงานทราบมานะครับว่าท่านเคยดัง popular มากถึงขนาดที่ว่าขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเมื่อตอนช่วงปีห้าหนึ่ง
ครับ
อ่ายังไงครับผมไปทำหน้าไหนถึงได้ไปขึ้นหนังสือพิมพ์
ก็ขออนุญาตเล่าต่อนะครับ
อ่า
หลังจากทำงานที่ภาคใต้เมื่อปี สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ
ครับผม
ถูกส่งไปบังเอิญเหลือเกินครับ ก็ไปลงที่อำเภอมายอ
ครับผม
จังหวัดปัตตานี ซึ่ง
อืม
เป็นพื้นที่เดียวกับที่เราอ่านปูรากงเลย
ฮะ
นะครับ ไปถึงผมก็เลยไปดูหมู่บ้านปูรากงก่อน
ครับ
แล้วก็เอ๊ะมันเป็นยังไงนี่ฮะ แล้วก็เราก็เออแล้วก็เลยอิน แล้วก็ทำงานด้วยความสนุกสนาน สมัยก่อนมายอก็ยังไม่แรงมากขนาดนี้นะครับ แต่เป็นหนึ่งในอำเภอสีแดงที่ทางทหารเขาจัดให้ แปด อำเภอ
ครับผม
นะครับ แปด อำเภอของ สาม จังหวัดเนี่ย ก็จะมีมายอยะหริ่งนะครับ ยะลังแล้วก็หนองจิก เราก็เห็นถึงปัญหาเด็กวัยรุ่นที่มาก่อเหตุในส่วนใหญ่ก็จะคือการศึกไม่ค่อยมีการศึกษาหรือการศึกษาน้อย
อือฮึ
เราก็ไปคลุกคลีกับนักเรียนอยู่ตั้งแต่ปี สี่แปด นะครับ ผมเป็นนายอำเภอมายอครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดก็ หนึ่ง สิงหา สี่แปด
อือฮึ
นะครับ เราก็เป็นด้วยมาจนปี ห้าหนึ่ง นะครับปัญหาใหญ่ของพื้นที่คือเรื่องยาเสพติด
ครับ อืม
ถ้าถามชาวบ้านเนี่ยว่าอะไรที่เขากลัวมากที่สุดคือหนึ่งเรื่องยาเสพติด
แล้วเราในฐานะเป็นตัวแทนของราชการอย่างนี้เรามีกลัวบ้างไหมฮะ
ก็ทุกคนก็กลัวหมดแหละครับ แต่ผมก็บอกตัวเองว่าเราเป็นนายอำเภอเราเป็นเบอร์หนึ่งของอำเภอ
อะฮะ
เรานั่งประชุมหัวโต๊ะซ้ายตำรวจขวาทหาร ท่านนายอำเภอกลัวก็ไม่รู้จะสมัครมาทำไมนะครับเพราะว่าหนึ่งเราก็ไปเรียนวิชาทหารมาด้วย
อืม
สองเวลาเราทำงานเราก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ วันที่เกิดจนสุดท้ายนะครับ ผมไม่ได้รับ ผมก็ออกไปทำงานอย่างนี้ครับ ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมก็ไปจับยาเสพติดกับลูกน้องปลัดป้องกัน
ครับผม
อยู่รายหนึ่งได้เงินสามล้านเก้ามั้งพร้อมกับยึดยาจำนวนมาก ก็มีเสียงบอกว่านายอำเภอจะต้องโดน เพราะว่านายอำเภอไปทำในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์เขาเราก็มัดระวังตัวตลอดนะครับ แต่ด้วยความอาจจะเราไม่เฉลียวใจหรือยุทธวิธีของฝ่ายก่อเหตุก็อาจจะเปลี่ยนไปเราก็อาจจะตามไม่ทันนะครับ เราก็จะไปเน้นดูถนนใหญ่ตรวจอะไรพวกนี้ทหาร เราก็ขอให้ทหารมาตรวจให้ตำรวจมาตรวจ แต่เรา เราไม่ระมัดระวังในตรงที่เราทำงานเพราะมันยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะ
ครับ
ก็กลับไปที่อำเภอ เสร็จแล้วก็นำเสนองานแบบนี้ครับในอำเภอเสร็จแล้วก็ไปลงพื้นที่เพราะว่าชาวบ้านรออยู่เยอะมาก ท่านเกษตรจังหวัดอยู่ๆก็มาบอกว่าท่านนายอำเภอครับมีโครงการพระราชดำริ ขออนุญาตปล่อยปลาให้ชาวบ้านได้มีปลากินเพราะไอ้ตรงนั้นมันอยู่ริมแม่น้ำเล็กๆนะ ผมก็ถามอ้าวเตรียมมาแล้วเหรอปกติเราจะเช็คมากละเอียดนะ บอกเตรียมมาแล้วครับปลาก็พร้อมแล้วก็อยากจะให้ชาวบ้านมีกินแล้วเป็นโครงการพระราชดำริท่านช่วยหน่อยพอเรากำลังจะปล่อยปลาปรากฏว่ามี ตอนหลังพี่มารู้นะมาเห็นที่เขาวิดีโอจับไปได้ก็มีคนกดระเบิดจากฝั่งแม่น้ำตรงข้ามมา
อือฮึ
ระเบิดประมาณ
จ้องเราอยู่
จ้องอยู่ว่าใครเข้ามาทำร้ายทั้งคณะแต่บังเอิญโชคร้ายเราไปอยู่ตรงนั้น
อา ครับผม อือฮึ
พี่ลูกน้องพี่ก็กระเด็นตกน้ำไปเกษตรจังหวัดเกษตรตำบลนะลูกชายของโต๊ะอิหม่าม พี่ก็หันไปมองพี่ก็กระเด็นตกน้ำแต่ก็หันไปมองของพี่ก็ดูจะเบากว่าเพื่อนแต่มันตกไปน้ำแล้วหมอมาบอกตอนหลังติดเชื้อรุนแรงมากเพราะเชื้อในน้ำเยอะแยะ พี่ก็สั่งเขาอย่างเดียวว่าดูแลพวกเราให้ดีแล้วก็จำได้สถิติแค่ตอนนั้นก็คือโทรบอกเจ้านาย
ครับ
แล้วก็กับแฟนก็ก็เขาก็ส่งโรงพยาบาลก็สั่งเขาอย่างเดียวว่าอย่าตัดขาเพราะพี่ไม่อยากเสียขา
อือฮึ
ก็ผ่านการผ่าตัดที่ปัตตานีหนึ่งคืน ก็ท่านอธิบดีก็รีบลงไปเยี่ยมเราก็ตัวบวมไม่รู้เรื่องก็น้องก็เล่าให้ฟังพอโผล่มาก็กำลังจะไปส่งที่มอ ปลัดอธิบดีก็ไปพอดีท่านวิชัยศรีขวัญบอกเอ้ยเต่าดีขึ้นแล้วนะไม่ตายแล้วดีๆน้องอ้าวถ่ายรูปหน่อยพี่ก็ยกนิ้วขึ้นมาแชะมันก็บวมๆแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ
เท่านั้นล่ะ ลงหนังสือพิมพ์เลย
<laughs> นะครับคนก็นึกว่าหาย
ดังเลยอะฮะ
แต่ที่ไหนได้พอไปถึงมอเขาบอกโอ้โหติดเชื้อรุนแรงมากในกระแสโลหิตเลือดตกต้องรื้อผ่าใหม่หมดเลยแล้วก็อยู่ในห้อง
อะฮะ ครับผม
ไอ ซี ยู ประมาณแปดวัน
แต่ว่าในที่สุดทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับแต่ว่าจิตใจเรานี่ยัง
ครับ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นชีวิต มันเหมือนกับท้าทายตัวเองอะนะ
อือฮึ
ว่าเราอยากจะลงกลับไปทำงานภาคใต้อีกเราอยากจะไปทำให้คนที่เขามีปัญหาได้กลับมาเป็นพี่น้องกันอีกแล้วก็ยังแสดงความประสงค์กับผู้บังคับบัญชาตลอดเวลาแต่ท่านก็ไม่ให้ไปนะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
ก็ พอมาอยู่ที่กรมก็มาทำงานเรื่องภาคใต้อยู่ก็ทำงานบ้างอะไรบ้างรักษาตัวบ้างอยู่ศรีราชประมาณแปดเดือนผ่าแล้วไปอีกจนพี่เบื่อไม่รู้ผ่าเลยนะ
ครับผม
พอดีคุณแม่พี่ที่ดูแลพี่ท่านล้มป่วยผมพี่ก็เลยบอกเจ้านายว่าผมพี่อยากมาดูนะคุณแม่ที่ลพบุรีที่ไหนก็ได้ท่านก็จับมาลงที่นี่ครับ
ครับผม อืม ในที่สุดก็มาเป็นนายอำเภอที่ลพบุรี
ที่ชัยบาดาลครับ
ครับผมอาทีนี้
ก็ได้ดูแลคุณแม่ด้วย
ก็เป็นเรื่องราวผาดโผนนะครับที่ โอ้โฮ ฟังเราเพลินทีเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันนะครับ
ครับ
เมื่อตะกี้มีโปรยมานิด ๆ แล้วล่ะ เรื่องของปัญหายาเสพติดจะหนักหนาจะสาหัสสากรรจ์แค่ไหน ติดตามชมช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ได้ครับ ครับ